ครัวคุณต๋อย ขอบคุณครับขอบคุณมากมากครับกลับมาสู่รายการของเราอีกครั้งครับท่านผู้ชมครับนี่คือรายการครัวคุณต๋อย
ครับ
ครับ
และนี่เป็นช่วงสอนท่านทำอาหารอาหารที่จะสอนให้ทำกันในวันนี้ก็เหลือคนทำน้อยลงไปทุกที
น้อยมาก
คือเป็ดย่างนี่มี
ครับ
ไปที่ไหนก็จะเจอข้าวหน้าเป็ดยังพอมีใช่ไหม
มีมีเป็ดย่างเราเห็นเราเห็นอยู่
แต่
ผัดกะเพราก็มี
ใช่แต่
ผัดกะเพราก็มี
ใช่
ก็มีเป็ดย่างก็มีกิน
ใช่
ผัดกะเพราก็มีกินแต่เพียงแต่ว่าณจุดนี้
ใช่ แบบ เป็นกะเพราเป็ดย่างไม่ค่อยมีคนทำ
เป็ดย่าง มาน้อยน้อย
ไม่มีเพราะร้านขายข้าวหน้าเป็ดก็ไม่ทำกะเพราเป็ดย่างแต่ร้านนี้ทำร้านนี้เป็ดก็ทำเองนะครับไม่ได้ไปซื้อเป็ดเข้ามานะเป็ดก็
ครับ
อ๋อเหรอฮะ
ทำเองทำเองไงที่ที่มันท่านแน่จริงคือเนี่ยเนี่ยเนี่ยเป็ดนี่เขา เขาย่างเองนะ
ครับ
แล้วนอกจากนั้นแล้วนะยังมีพวกหมูกรอบคุณดูหมูกรอบดูหนังหมูกรอบก็ดิ
หมูกรอบนี่อีก อืม
ผมเชื่อว่าต้องใส่อะไรเข้าลงไปในผงฟูแน่นอนมันถึงกรอบมันถึงฟูขึ้นมาได้ขนาดนี้
<laughs> เดี๋ยวรอถามเขาก็ได้
เออ แล้วเขาทำกะเพราเป็ดย่างด้วยแล้วเขาพูดเองเลยด้วย กะเพราเป็ดย่างถ้าเกิดใครทำแล้วมันไม่แห้งเนี่ยอย่าทำนะ
โอ้โห
มันไม่อร่อยมันไม่ได้ต้องแห้งๆเฮ้ย
อืม
ครับ
เราฟังเขาพูดเราก็เฮ้ยใช้ได้ว่าวิธีการคิดวิธีการพูดแล้วเขาก็บอกด้วยว่าต้องทำอะไรยังไงบ้าง วันนี้ก็เลยจะมาสอนทำกะเพราเป็ดย่างกันขอเชิญท่านผู้ชมพบกับคุณณพันธ์แย้มละไม้จากร้านโตเป็ดย่างครับ
เอ๋ครับ เอ๋สวัสดีครับ
ครับสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
เอ๋สวัสดีค่ะเอ๋ขาโตนี่เป็นใครอ่ะ
เป็นเจ้าของร้านเลยค่ะ
เหรอแล้วเราเป็นอะไรกับโต
ค่ะ เป็นญาติกันค่ะ
เป็นญาติกันกับโตเป็ดย่างเขาทำมากี่ปีแล้วโตเป็ดย่างเนี่ย
ค่ะ ค่ะ สิบเจ็ด ปีค่ะ
สิบเจ็ดปี ที่ร้านย่างเป็ดเองป่ะ
ย่างเองค่ะ
ย่างเองไอหมูกรอบนี่ทำเองป่ะ
ทำเองค่ะ
ทำเองมันทำไมมันกรอบขนาดนั้นอ่ะ
อยู่ที่วิธีการทำค่ะ
เหรอ มันฟูมันจะไม่ได้ใส่ผงฟูลงไปนะ
ไม่ได้ทำค่ะ
หนังมันคือ
อ่า อ่า
<chuckles>
ตรงส่วนหนังเนี่ยคุณผู้ชมครับที่เราตกใจกันคือแบบ
โอ้โห
มันกรอบมันพุ่งขึ้นมาอีกนิดเดียวเป็นแคบหมูเลยไปเป็นปลาท่องโกแล้วอ่ะ
มันฟูในขนาดนั้น
<laughs> มันฟูอะไรขนาดนั้นจริงๆร้านอยู่ตรงไหนคะ
ฟูมาก
อ่า สาขาแรกอยู่ที่บางโพค่ะ แล้วสาขา สอง อยู่เมืองทองค่ะ
อยู่ที่เมืองทอง
ค่ะ
ส่วนตัวเอเองนี่อยู่เมืองทอง
อืม
อยู่เมืองทองค่ะ
อยู่ที่เมืองทองนะคะวันนี้เราจะมาสอนทำกันนะครับทำทำไมถามถามนิดนึงเพราะมันมีสองสาขามึงเลยย่างเป็ดเองได้อยู่
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ค่ะ
แล้วก็ไม่รู้วันหนึ่งวันหนึ่งนี่เป็ดย่างกี่ตัว
ทั้ง สอง สาขาเลยประมาณ ห้าสิบ ตัวค่ะ
ห้าสิบตัว
โอ้
วันหนึ่งห้าสิบตัว
ยังเยอะเลย
นี่ขนาดช่วงโควิดนะคุณผู้ชม
เออ
<chuckles>
เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเขาก็ต้องขายดีแน่นอนแล้วมันเป็นยังไงอ่ะทำไมถึงมาบอกว่าอร่อยขนาดนี้เราไปดูวิธีการทำพร้อมๆกันไปเลยดีกว่าจากโตเป็ดย่างกระเพราเป็ดย่าง นี่ร้านเขานะนี่ร้านเก่าแก่ฮะร้านโบราณเลยร้านเล็กๆนะครับชื่อโตเป็ดย่างนี่อยู่ตรงนี้อันนี้อยู่เมืองทอง
ใช่ค่ะ
อันนี้อยู่เมืองทองหนึ่งนะ
จ้ะ เมืองทอง เมืองทอง สาม ค่ะ
อ๋อเมืองทองธานีนะเมืองทองสามนะฮะนี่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 เป็นเป็ดเป็นตัวตัวอย่างนี้เริ่มต้นจาก
ค่ะ
กระทะยังไง
ค่ะ เอาน้ำมันทานิดหน่อยค่ะ
อ่าน้ำมันจีกระทะให้ร้อนอย่างนี้เลยนะ
จ้ะ ใช่ค่ะ แล้วก็ใส่เป็ดลงไปคั่วให้แห้งค่ะ
เอาเป็ดย่างเนี่ย
คั่วให้แห้งนิดหนึ่ง แล้วก็ใส่กระเทียม
ใส่แบบไม่ต้องบรรยะบรรยังเลยนะครับ
จ้ะ ค่ะ แล้วก็ใส่พริก
พริกชี้ฟ้าแดงครับ
พริกชี้ฟ้าแดงค่ะ
ที่นี่ใส่เครื่องไม่บรรยะบรรยังนะครับท่านผู้ชม
ค่ะ ใส่ด้วย ตามด้วยพริกกะเหรี่ยง
พริกกะเหรี่ยง
ค่ะ
โอ้โห ไม่บรรยะบรรยัง
ใส่ไปเลยค่ะ
ครับ ปรุงรสด้วย
ปรุงรสด้วยน้ำมันหอย
ครับ
ค่ะ แล้วก็ซอสปรุงรส
ครับ
ค่ะ แล้วก็คั่วต่อให้แห้ง
เอาให้แห้ง
เอาให้แห้งค่ะ แล้วตามด้วยใบกะเพรา
เสร็จดูดิดูใส่ใบกะเพราเลย
ค่ะ แล้วก็คั่วไฟแรง ๆ เลย
โอ้โห
แล้วก็เอาลงค่ะ
เป็นอันเสร็จสิ้นเรียบร้อย
ใช่ค่ะ
ท่านผู้ชมหมูตู้ซะขนาดนี้
อ่า
กะเพราเป็ดย่างครับ
ย่าง
เฮ้ยนี่ออกมาเสร็จเป็นอย่างนี้แล้วแต่ที่มันไม่หมูจริงๆมันอยู่ที่ขั้นตอนเบื้องหลังไล่ไปก่อนเลยหนึ่งเป็ดใช้เป็ดอะไร
ใช้เป็ด อ่า
เชอรี่เป็ดเชอรี่นะฮะเป็ดเชอรี่มันดีตรงไหน
เชอร์รี่ค่ะ มันจะไม่ค่อยมีกลิ่นสาบค่ะ
หนึ่งมันไม่มีกลิ่นสาบสองท่านผู้ชมย่างแล้วเนื้อมันจะนุ่ม
ค่ะเนื้อจะนุ่ม ใช่ค่ะ
แล้วมันไม่เหนียว
ใช่ค่ะ
เขาเลยจะใช้เป็ดย่างที่ท่านเห็นกินกันอยู่ทุกๆวันเนี่ยส่วนใหญ่ใช้เป็ดเชอรี่หมดนะครับและจริงๆแล้วสำคัญที่สุดเลยนะท่านผู้ชมมันไม่สาบนี่ดิ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ไอ้ไม่สาบนี่มัน work ที่สุดนะสำหรับเป็ดนะครับ เป็ดย่างเนี่ยเขาจะใส่เครื่องเทศยัดในท้อง
ใช่ค่ะ
มีเต้าเจี้ยวด้วยมีเกลือแล้วก็มีเหล้าขาวด้วย
ใช่ค่ะ
แล้วเสร็จแล้วก็เอาไปเป่าลมนะแล้วก็ไปย่างย้อมสี
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
มันก็จะออกมาเป็นอย่างนี้เพราะฉะนั้นพอเป็ดย่างออกมารูปร่างหน้าตาเป็นอย่างนี้ที่ร้านนี้คือความเก่าแก่แบบคนจีนโบราณนะท่านผู้ชม
ครับ
ใช่ค่ะ
เขาจะมีกะเพราเป็ดขายด้วย
มีกะเพราเป็ด มีกะเพราหมูกรอบ
อืม
ใช่ค่ะ แล้วก็มีข้าวผัดหนำเลียบ
นั่นแหละ สมัยก่อนเขาขายกันอย่างนั้น
ใช่ค่ะ
สมัยก่อนแต่ต่อมาก็เหลือแต่เป็ดย่างอย่างเดียวคุณอ้อเชิญครับ
แต่ตอนอา
เรียบร้อยแล้วครับ
เป็นไงครับ
เผ็ด
เผ็ดไหมฮะ
แต่อร่อยมากคุณผู้ชม ตัวเป็ดนุ่ม เนื้อเป็ดนะ นุ่มเลยนะครับ และแห้งหมดเลย หนังยังคงกรอบเหมือนเดิม พริกกะเหรี่ยงเข้าไปเนี่ย พระเอกมากเลยอะ
ใช่ฮะ
มันเผ็ดร้อนฮะ
โอ้มันเผ็ดร้อนแล้วมันอร่อยแล้วมันหอมกะเพราก็ทำได้หอมขึ้นจมูกมาก ผมชอบอันนี้ชอบมาก
พริกชี้ฟ้านี่มันสร้างความสวยงามเท่านั้นนะนะแต่ว่าความเผ็ดเผ็ดร้อนนี่ได้จากพริกกะเหรี่ยงไหม
ใช่ค่ะ
คือ
เออคุณโก้ครับเชิญครับ
โอ้โห
โอ้โหเชิญนี่จะทานน้ำเลยนะฮะ
หนูจะบอก นิดนึงนะครับคุณผู้ชมว่า ผัดกะเพรา ร้านนี้ที่โดนเพราะอะไรเพราะว่าคือหนูเนี่ยด้วยตัวตัวเป็นคนชอบกินผัดกะเพราแห้งๆ อันนี้มันผัดแบบโบราณเลยนะคุณผู้ชม
อืม เออ
ผัดแบบโบราณเลยนะคือไม่มีน้ำมันหอยเยิ้มๆไม่มีน้ำแฉะๆคือเป็นเป็นเป็นผัดกะเพราที่แห้งแล้วแบบหนู
ไม่มี ไม่มีไม่มีไม่มีเออเกลียดจริง
รักอะหนูเวลาหนูสั่งผัดกะเพราแล้วกินเจอแบบนี้คือแบบ ที่สำคัญคือ น้ำลายไหลไม่หยุดคุณผู้ชมตอนนี้
อือหือ
รสชาติดีมากคุณผู้ชมดีมากๆจริงๆถ้าใครไปแถวเมืองทองนะ
อือหือ อือหือ
แวะไปเลยครับโตเป็ดย่างนะครับคือต้องบอกว่าหนูเคยกินนะอ่ะ
ก็บ้านอยู่แถวนั้นอ่ะ
ฮะคือ
อ๋อเคยกินไม่ใช่อันนี้อ่าอืม
ไม่ใช่ไม่ใช่แต่ว่าเขาเหมือนกับว่าจะเอาแบบเขาเรียกอะไรพวกเศษเป็ดอ่ะ
เออ
คือเวลาเวลาเขาขายพวกหนังอะไรเรียบร้อยนะ
เออเหลือเออเออเออ
เขาก็จะเลาะที่โครงพวกข้ออ่อนข้อนู่นข้อนี่แล้วก็มามาผัด
อืม อืม
อืม
อืม
ซึ่งอันเนี้ยบอกเลยว่าเนื้อเป็นเนื้อหนังเป็นหนังหนูเคยกินแบบนั้นแต่ว่าก็อย่างที่บอกว่ามันไม่เคยแห้งขนาดนี้
อืม
ผ่านไปแถวเมืองทองคุณผู้ชมลองแวะไปโดนครับกับร้านโตเป็ดย่าง เมนูกระเพรานะกระเพราเป็ดย่างรับไปเลยครับเมนูนี้สิบคะแนนเต็มสิบคะแนนเต็มสิบคะแนนเต็ม
โอ้โหคุณผู้ชมอันนี้สุดจริงๆเพราะว่า
มันอร่อยจริงๆท่านผู้ชม
คือตัวเนื้อเป็ดเชอรี่ยังคงเป็นเป็ดย่างอยู่เหมือนเดิมเลยอ่ะ
อืมอืมอืม
ค่ะ <chuckles>
มันอร่อยจริงๆมันเป็นความแตกต่าง เพราะฉะนั้นเวลาทำเนี่ยอันเนี้ย
อืม
สำคัญนะ
ผมผมสำคัญมาก
อันนี้สำคัญมากคุณผู้ชม
ผมถามนิดนึงอะความรู้สึกจริงๆอะ มีเจ้าไหนใช้หรือ พริกกะเหรี่ยงเนี่ยแล้วมาผัดกะเพราเป็ดเนี่ย
ครับเพราะ มันดูแบบ
เออ
มันมีด้วยเหรอ
มันเสริมกันคุณผู้ชมแล้วเสริมแล้วโดดเด่นมาก
เออ แล้วใครก็รู้ว่ากระเทียมนี่มันแพงแค่ไหนอะ
เออ
ดูเขาทำเนี่ย
โอ้โห
ใส่แบบไม่บรรยะบรรยังเลยเขาใส่กันอย่างนี้มาตั้งแต่แรกเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
จริงๆเหรอ
รอไหม
ใช่ค่ะ
เธอทำงี้จริงๆเหรอ
ทำอย่างงี้จริง ๆค่ะ
ไม่ใช่มาออกรายการแล้วมาทำอย่างนี้นะ
ไม่ค่ะ
ไปกินที่ร้านได้แบบนี้นะ
ได้แบบนี้ค่ะ
ได้แบบนี้แล้วไอ้หนังที่ใช้อะไรลงไปมันฟูขนาดนี้
อ๋อ อันนี้ก็แล้วแต่คนทำค่ะ <laughs>
โอ้โหจริงๆนะฮะเพราะฉะนั้นไปที่ร้านขายอะไรบ้างเดี๋ยวถามอีกหน่อยดิ
มีหลายอย่างค่ะ มีกะเพราเป็ด กะเพราหมูกรอบ หมูกรอบคั่วเกลือ ข้าวผัดหนำเลียบ ผัดโหก๊วย พวกนี้กระเพาะปลาน้ำแดง อะไร
อยาก
นั่นไง
พวกนี้
อยากกินอยากกินหมูกรอบคั่วเกลือมากหรือว่า
เอออยากกินหมูกรอบอยากกินหมูกรอบ
เนาะ หมูกรอบคั่วเกลือคงจะเด็ดมาก
ง่ายนิดเดียวมันอยู่ใกล้ๆคุณไงใกล้ๆไอ้ที่คุณปลูกไอ้กระบองเพชรปลอมอ่ะไอ้พวก
ใช่ใช่ใช่ แคคตัส
อ๋อกระบองเพชรจริงกระบองเพชรจริง
กระบองเพชรปลอมอ่ะอ๋อของจริง
ไม่ใช่ของปลอมมา
ของจริงเหรอ
แค่นี้สิ้น
เบลซินนะโอเคนั่นน่ะ
โอ้โหหนักกว่าของปลอมอีก
นั่นแหละสามารถไปกันได้เพราะฉะนั้นถ้าท่านอยากจะทานเป็ดกระเพราแบบนี้นะไปทานได้เลยของเขาดีจริงๆครับวันนี้ขอบคุณคุณณพันธ์ขอบคุณร้านโตเป็ดย่างขอบคุณท่านผู้ชมที่ตามชมรายการมาโดยตลอดเวลาหมดแล้วลาไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่วันนี้สวัสดีครับ อยากจะทำอะไรสักอย่างที่มันแปลกออกไปคือ Apple
ครับ
แต่ไม่ใช่ Apple ธรรมดาต้องเป็น Apple ชุบแป้งทอด
เปลี่ยนรสชาติของการทานแอปเปิลครับจากที่เราทานสดให้มันมีอะไรอีกสักนิดหนึ่ง
นิดเดียวนะท่านผู้ชมเดี๋ยวจะไปแล้วจะไปแล้วจะไปแล้ว
โอ้โหหน้าแบบนี้
ขนมปังชีสกระเทียมครับ
อร่อยคุณผู้ชม
กรอบข้างนอกและชีสมันพอดีมากแล้วมันหอมกลุ่นไปหมดเลยคุณผู้ชมครับ
มันอร่อยมันแตกต่างชีสเลือกไหม
ชีสชีสชีสไม่ดีกินไม่เป็น
กินไม่เป็นนะครับ
อร่อยมากคุณผู้ชม